เวลาที่เราเอ่ออยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรสักอย่างในตัวเองเนี่ย ส่วนใหญ่เราเริ่มจากไหนกันครับ ก็น่าจะเริ่มจากผลลัพธ์ที่อยากได้ใช่ไหมครับ อยากลดน้ำหนัก สิบ โล อยากเขียนหนังสือให้จบ แต่เคยลองมองอีกมุมไหมครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวิธีที่มันเอ่อทรงพลังกว่า คือการเริ่มจากคำถามที่ว่า เราอยากเป็นคนแบบไหน
อืม เป็นการเปิดประเด็นที่ตรงจุดมากเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยเขาชี้ให้เห็นเลยนะคะว่าเป้าหมายอาจจะไม่ใช่ตัวตัดสินความสำเร็จเลยก็ได้ คือในแหล่งข้อมูลที่เราดูมามีตัวอย่างที่ทรงพลังมากเรื่องหนึ่ง ลองนึกภาพทีมนักปั่นจักรยานอาชีพนะคะ ทุกทีมก็มีเป้าหมายเดียวกันแหละ คืออยากชนะ อย่างทีมนักปั่นของอังกฤษนี่ร้อยกว่าปีเลยนะคะ ฝันอยากจะชนะทัวร์เดอฟรองซ์มาตลอด แต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลย
โอ้โหร้อยกว่าปีเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนมันไม่ได้มาจากการตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้น หรือว่าอยากชนะมากขึ้นนะคะ แต่มันมาจากการเปลี่ยนระบบเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ย มันต้องเริ่มจากจุดที่ลึกกว่านั้นอีก คือการเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อตัวตนของพวกเขาเองเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าเป้าหมายเป็นแค่ทิศทาง แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนจริง ๆ คือระบบและความเชื่อในตัวตน วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กัน ว่าความเชื่อมโยงระหว่างพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันเนี่ย มันจะสร้างตัวตนที่เราอยากเป็นขึ้นมาใหม่ได้ยังไง เหมือนค่อยๆ สร้างหลักฐานให้ตัวเองเชื่อ จนวันหนึ่งเราก็กลายเป็นคนคนนั้นไปจริง ๆ เอาล่ะครับ เพื่อเห็นภาพเรื่องนี้ชัดขึ้น ในเนื้อหามีเรื่องเล่าที่ผมว่าน่าสนใจมาก เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งครับ ชื่อคลาร์ก เขามีพฤติกรรมกัดเล็บแบบว่ามาตั้งแต่เด็กเลย พยายามเลิกมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ไม่เคยสำเร็จแบบถาวรเลย
ซึ่งวิธีการที่เขาใช้ก็เหมือนกับคนส่วนใหญ่เลยค่ะ คือใช้เอ่อความตั้งใจอย่างเดียว ใช้พลังใจล้วนๆ ซึ่งมันก็ได้ผลนะคะ แต่แค่ชั่วคราว พอเครียดเครียดๆหรือเผลอหน่อยก็กลับไปกัดเหมือนเดิม เป็นวนจรที่น่าหงุดหงิดมากๆ
จนกระทั่งวันหนึ่ง คลาร์กทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เขาตัดสินใจไปทำเล็บครั้งแรกในชีวิตครับ คือตอนแรกเขาก็คิดง่าย ๆ ว่า ถ้าต้องจ่ายเงินดูแลแล้ว ความรู้สึกเสียดายเงิน น่าจะทำให้เขาไม่กล้ากัดมันอีก
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันลึกซึ้งกว่านั้นมากเลยค่ะ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้มาจากความเสียดายเงินเลย แต่มันมาจากคำพูดแค่ประโยคเดียวของช่างทำเล็บ ช่างบอกกับเขาว่า จริง ๆ แล้วคุณมีเล็บที่สวยและสุขภาพดีมากเลยนะ ถ้าไม่นับรอยกัดพวกนี้
โอ้โห แค่คำพูดนั้นเหรอครับ แต่ก็น่าแปลกนะครับ ทำไมคำชมจากคนแปลกหน้าถึงมีพลังเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำมาทั้งชีวิตได้ ทั้งๆที่คนใกล้ตัวอาจจะเคยบอกให้เลิกมาเป็นร้อยครั้งแล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงแก่นของเรื่องนี้เลย คือคนใกล้ตัวอาจจะบอกให้เลิก ซึ่งมันโฟกัสไปที่การหยุดพฤติกรรมที่ไม่ดี มันมีความรู้สึกของการต่อต้าน การฝืนใจอยู่ แต่คำพูดของช่างทำเล็บ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยค่ะ มันเป็นการให้หลักฐานชิ้นแรกว่าเขามีสิ่งที่ดีอยู่แล้วซ่อนอยู่ มันเปลี่ยนจากการมองเล็บว่าเป็นปัญหาที่ต้องกำจัด ไปสู่การมองว่าเป็นสมบัติที่ต้องดูแล เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ที่คลาร์กรู้สึกภูมิใจในเล็บของตัวเองขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการเปลี่ยนจากแรงผลักดันเชิงลบ แบบความละอาย การบังคับตัวเอง ไปเป็นแรงผลักดันเชิงบวก เป็นความภาคภูมิใจ เป็นการอยากดูแลรักษา
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่แหละคือหัวใจสำคัญ จู่ๆตัวตนของเขาก็เปลี่ยนไป เขาไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นคนติดนิสัยกัดเล็บที่พยายามจะเลิกอีกต่อไป แต่เขากลายเป็นคนที่มีเล็บสวย และใส่ใจดูแลเล็บของตัวเอง ความภาคภูมิใจนั้นเองที่กลายเป็นแรงจูงใจจากข้างในที่ทรงพลังที่สุด แล้วก็ทำให้เขาไม่กลับไปกัดเล็บอีกเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากตัวตน ไม่ใช่แค่การกระทำ
เรื่องนี้ส่งพลังมากจริง ๆ ครับ มันทำให้ผมนึกย้อนกลับไปถึงทีมนักปั่นจักรยานอังกฤษเลย หรือว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ พวกเขาเลิกคิดว่าตัวเองเป็นทีมที่พยายามจะชนะ แล้วเริ่มมองตัวเองว่าเป็นทีมนักกีฬาระดับแชมป์ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด แบบนี้หรือเปล่าครับ
เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ใช่เลย พวกเขาเริ่มจากการปรับปรุงสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุก ๆ ด้าน ตั้งแต่เบาะจักรยานไปจนถึงหมอนที่ใช้หนุนนอนเลยนะคะ ทุกการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ คือการตอกย้ำตัวตนใหม่ของพวกเขาว่าเป็นกลุ่มคนที่แสวงหาความเป็นเลิศในทุกมิติ ซึ่งแนวคิดนี้ก็ถูกขยายความให้เห็นภาพชัดขึ้น ด้วยคำเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากในเนื้อหาที่ว่า ทุกการกระทำคือการลงคะแนนเสียงให้กับคนแบบที่เราอยากจะเป็น
ผมชอบคำเปรียบเทียบนี้มากเลยครับ มันทำให้พฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน มันมีความหมายขึ้นมาทันทีเลย
และสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับคำเปรียบเทียบเรื่องการลงคะแนนเสียงก็คือ ในระบอบประชาธิปไตย คุณไม่จำเป็นต้องชนะแบบเอกฉันท์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นี่คะ ขอแค่ชนะด้วยเสียงส่วนใหญ่ก็พอแล้ว มันหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบทุกวันก็ได้ค่ะ การพลาดบ้างไม่ใช่เรื่องใหญ่ ตราบใดที่คะแนนเสียงส่วนใหญ่ของเรายังคงสนับสนุนตัวตนที่เราอยากจะเป็นอยู่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันทำให้รู้สึกเอ่อผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องกดดันตัวเองว่าต้อง perfect งั้นเรามาลองเจาะลึกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันดีกว่าครับ อย่างในเนื้อหาที่บอกว่าทุกครั้งที่คุณเขียนหนังสือหนึ่งหน้า คุณกำลังลงคะแนนเสียงว่าคุณคือนักเขียน
ใช่ค่ะ และเราขยายความต่อไปได้อีกว่า การลงคะแนนเสียงว่าคุณคือนักเขียนเนี่ย ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การจรดปากกาลงบนกระดาษเท่านั้นนะคะ การที่คุณเลือกที่จะอ่านหนังสือ เพื่อหาแรงบันดาลใจแทนการดูทีวี นั่นก็คือหนึ่งคะแนนเสียง การที่คุณใช้เวลา สิบห้า นาทีวางโครงเรื่อง นั่นก็คือหนึ่งคะแนนเสียง หรือแม้แต่การที่คุณเล่าไอเดียในนิยายของคุณให้เพื่อนฟัง นั่นก็คือการลงคะแนนเสียงให้ตัวตนนักเขียนของคุณเหมือนกันค่ะ
แต่ เอ่อตรงนี้มันก็มีคำถามที่ท้าทายอยู่นะครับ ในช่วงเริ่มต้นที่เราเพิ่งลงคะแนนเสียงไปแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ย มันอาจจะรู้สึกเหมือนกำลังหลอกตัวเองอยู่ เหมือนเรายังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะเชื่อจริง ๆ ว่าเราเป็นคนคนนั้นได้ ในแหล่งข้อมูลมีพูดถึงวิธีรับมือกับความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ
วิธีรับมือก็คือ การทำให้ชัยชนะแรก หรือคะแนนเสียงแรกนั้น เล็กและง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป้าหมายไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโลกในวันเดียวนะคะ แต่คือการเข้าคูหาไปลงคะแนนให้ได้ก่อน ถ้าอยากเป็นนักเขียน อย่าตั้งเป้าว่าจะเขียนให้ได้หนึ่งบทในวันแรก ให้ตั้งเป้าว่าจะเขียนหนึ่งประโยค หรือเอาง่ายกว่านั้น จะเปิดไฟล์เอกสารขึ้นมาพอทำสำเร็จนั่นคือคะแนนเสียงแรกที่ได้มาแล้ว มันคือการสร้างแรงส่งค่ะ
อ๋อ เหมือนกับทีมนักปั่นจักรยานอีกแล้ว ที่พวกเขาไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะทำให้จักรยานดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เริ่มจากทำให้ยางดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เบาะดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์การสะสมชัยชนะเล็กๆ พวกนี้เองที่ค่อยๆ สร้างความเชื่อมั่นขึ้นมา
เรื่องเล่าที่เราบอกกับตัวเองก็จะเริ่มเปลี่ยนไป จากฉันอยากเป็นนักเขียน จะค่อยๆ กลายเป็นฉันกำลังเขียนอยู่ และสุดท้ายก็จะกลายเป็นฉันคือนักเขียน ความเชื่อมั่นมันถูกสร้างขึ้นจากหลักฐานที่เราทำซ้ำๆนี่แหละค่ะ
แล้วในทางกลับกันล่ะครับ พฤติกรรมที่ไม่ดีก็คงการลงคะแนนเสียงให้ตัวตนในแบบที่เราไม่อยากเป็นด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ และมันก็น่ากลัวตรงที่มันทำงานแบบเดียวกันเป๊ะเลย ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะผัดวันประกันพรุ่ง กดเลื่อนนาฬิกาปลุกหรือกินอาหารขยะ มันก็คือการลงคะแนนเสียงให้กับตัวตนของคนที่ไม่มีวินัย หรือคนที่ไม่ใส่ใจสุขภาพ คือการทำผิดครั้งเดียวอาจจะไม่เปลี่ยนชีวิตเราหรอกค่ะ แต่เมื่อมันสะสมกันมากๆ มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเราโดยไม่รู้ตัว ทุกการกระทำมันกำลังหล่อหลอมตัวตนเราอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนทุกการตัดสินใจในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน มันมีความสำคัญมากกว่าที่เราคิดนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำสิ่งต่างๆ ให้เสร็จ แต่มันคือการตอบคำถามว่า ฉันคือใครในทุกๆ ขณะเลย
ใช่เลยค่ะ มันเปลี่ยนจากการมองพฤติกรรมเป็นแค่กิจกรรม ไปสู่การมองว่ามันคือการแสดงออกถึงตัวตน
โอเคครับ แนวคิดทั้งหมดนี้ทรงพลังมาก แต่สำหรับคนที่อยากจะเริ่มเอาไปปรับใช้จริง ๆ อาจจะยังดูกว้างไปหน่อย ในเนื้อหามีการย่อยเรื่องนี้ออกมาเป็นขั้นตอนที่ แบบว่าจับต้องได้ไหมครับ
มีการสรุปเป็นกระบวนการง่ายๆ สอง ขั้นตอนที่ใครๆ ก็ทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกคือ ตัดสินใจว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหน ซึ่งต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่า ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ที่อยากได้ แต่คือคนที่อยากจะเป็นคำถามที่ควรถามตัวเองคือ อะไรคือคุณค่าและหลักการที่ฉันยึดถือ คนแบบไหนที่ฉันอยากจะเป็น
ขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น แทนที่จะตั้งเป้าว่า ฉันจะลดน้ำหนัก สิบ กิโลกรัม ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่อิงกับผลลัพธ์ ให้เราเปลี่ยนเป็น ฉันอยากเป็นคนสุขภาพดี หรือฉันอยากเป็นนักกีฬา นี่คือเป้าหมายที่อิงกับตัวตน มันให้ภาพที่ชัดกว่าว่าจะใช้ชีวิตยังไง
ถูกต้องค่ะ พอเราตั้งหลักที่ตัวตนได้แล้ว ขั้นตอนที่ สอง ก็จะตามมาโดยธรรมชาติ นั่นคือ พิสูจน์ตัวตนนั้นด้วยชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆวัน ถามตัวเองด้วยคำถามง่าย ๆ เลยค่ะว่า คนสุขภาพดีจะทำอะไรในสถานการณ์นี้ หรือนักกีฬาจะเลือกทำอะไร
อ๋อ อย่างเช่น ถ้าถึงเวลามื้อกลางวันแล้วต้องเลือกระหว่างเบอร์เกอร์กับสลัด คนสุขภาพดีก็อาจจะเลือกสลัด หรือถ้ามีทางเลือกระหว่างขึ้นลิฟต์กับบันได นักกีฬาก็อาจจะเลือกเดินขึ้นบันได การกระทำเล็กๆ พวกนี้คือการลงคะแนนเสียง
ใช่ค่ะ หรือลองเปลี่ยนตัวอย่างบ้าง สมมุติว่าตัวตนที่คุณอยากเป็นคือ เพื่อนที่น่ารักและใส่ใจ ชัยชนะเล็กๆ ของคุณอาจจะเป็นแค่การส่งข้อความไปถามไถ่เพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนาน หรือการตั้งใจฟังเมื่อเพื่อนมีปัญหาโดยไม่เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย ทุกการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้คือการลงคะแนนเสียงเพื่อยืนยันตัวตนใหม่ของเรา มันเปลี่ยนโฟกัสจากการรอคอยผลลัพธ์ที่อยู่ไกลออกไป มาการใช้ชีวิตในฐานะคนคนนั้น ในขณะนี้ทีละเล็กทีละน้อยค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้กำลังพยายามเพื่อจะเป็น แต่เราเป็นคนคนนั้นแล้วในทุกๆ การกระทำเล็กๆ ที่เราเลือก การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ในอนาคต
แม่นยำมากค่ะ และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันยั่งยืน เพราะแรงจูงใจมันไม่ได้มาจากเป้าหมายภายนอกที่พอทำสำเร็จแล้วก็หมดไฟ แต่มันมาจากความเชื่อภายในที่ถูกสร้างและตอกย้ำจากการกระทำของเราเองทุกวัน มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้ว
ถ้าจะสรุปหัวใจสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเปลี่ยนพฤติกรรม อาจไม่ใช่การมุ่งไปที่สิ่งที่เราอยากบรรลุ แต่การมุ่งไปที่คนที่เราอยากจะเป็น โดยเริ่มจากการตัดสินใจเลือกตัวตนที่ต้องการ แล้วค่อยๆ สะสมหลักฐานผ่านการกระทำเล็กๆ ในแต่ละวัน
และต้องรอให้ถึงวันปีใหม่ หรือวันเกิดเพื่อจะเริ่มนะคะ ทุกขณะคือโอกาสในการลงคะแนนเสียง ไม่ว่าจะเป็นคะแนนเสียงที่พาเราเข้าใกล้ตัวตนที่อยากเป็น หรือพาเราออกห่างจากมัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลือกของเราในตอนนี้เลยค่ะ
สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันนะครับ คือในแหล่งข้อมูลมีการกล่าวไว้ว่าพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับตัวตนที่ต้องการ มักจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีคำถามของผมก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะดี เช่นการทำงานอย่างหนักเพื่อให้เป็นคนมีประสิทธิภาพ แท้จริงแล้วกำลังลงคะแนนเสียงขัดแย้งกับตัวตนอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กัน เช่น การเป็นพ่อแม่ที่มีเวลาให้ลูก หรือการเป็นคนที่มีสมดุลในชีวิต เราจะจัดการกับตัวตนที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเหล่านี้ได้อย่างไรครับ